แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทำซุปมันฝรั่งเห็ดหอมนะคะ แบบสูตรแบบง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะ เริ่มแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนำหม้อไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็วันนี้เราใช้เป็นเนยสดรสจืดยี่ห้ออลาวลี่1ก้อนค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็รอให้เนยละลาย พอเนยละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมใหญ่สับค่ะ ใช้ครึ่งหัวเล็กนะคะ ลงไปผัดรวมกับมันฝรั่ง มันฝรั่งเราก็ใช้1หัวเล็กค่ะ วันนี้เราจะทำแค่1ถ้วยเล็กๆนะคะ ไม่ได้แบบทานเยอะนะคะ ทานแค่คนเดียวเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมสดลงไปนะคะ ใช้2ดอกนะคะ ซอยเป็นบางๆแบบนี้ ผัดรวมกันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมันฝรั่งเริ่มที่จะสุกเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปเหลือจากข้าวมันไก่นะคะ กรองเอาพวกเศษผักต่างๆออกเนาะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ถ้าใครไม่ใช้น้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้เหมือนกันค่ะ ต้มไปจนมันฝรั่งนะคะ มันเริ่มสุกนะคะ เราก็จะปิดเตา แล้วก็ตั้งไว้ให้เขาเย็นลงสักเล็กน้อยนะคะ เหลือพออุ่นๆ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ ตักเห็ดหอมออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตอนท้ายเนาะ ก็จะปั่นมันฝรั่งกับหอมใหญ่ค่ะ ปั่นจนเป็นเนื้อแบบละเอียดเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอากลับมาเทใส่หม้อเหมือนเดิม จากนั้นนะคะเราจะใส่นมจืดลงไปค่ะ ใช้นมจืดไขมัน 0% นะคะ ของเมจิเนาะ 1/4 ถ้วยตวงค่ะ แม่บ้านรีวิวจะเทล้างเอาพวกเศษมันที่มันติดอยู่ในโถปั่นนะคะ ออกให้หมด ก็เทลงหม้อเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้นะคะเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งนานนะคะ เราต้มไปพอให้นมกับเนื้อมันฝรั่งนะคะ มันเข้ากันดีเนาะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สักแป๊บเดียวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นก็ปิดเตานะคะ แล้วก็เราก็เอาเห็ดนะคะ ที่เราตักออกก่อนที่จะนำไปปั่นนะคะ มาใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย วันนี้ทำถ้วยแค่นี้นะคะ 1ถ้วยพอดีเต็มเลยค่ะ ตกแต่งด้วยเห็ดหอมนะคะ ด้านบนเนาะ แล้วก็วันนี้ใช้เป็นใบพาสลีย์นะคะ แบบอบแห้งนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ เพิ่มกลิ่นหอม พร้อมกับพริกไทยนะคะ อีกเล็กน้อย สำหรับใครที่อยากจะเติมเกลือก่อนจะเติมลองชิมรสดูก่อนเนาะ พอดีว่ารสนี้แม่บ้านรีวิวโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเขามีรสชาติที่กลมกล่อมอยู่แล้วด้วย แล้วก็เลยไม่ได้เติมเกลือเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ ทำง่ายมากๆนะคะ สูตรนี้แล้วก็รสชาติค่อนข้างดีด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ